กลับมาพบกันในตอนที่2นะคะ หรือว่า EP 2 เอง เปลี่ยนชื่อใหม่ละ ไม่ใช้ละ บันทึกชีวิตมันดูเศร้าเกินไป ใช้เป็นว่าหมอวั้ง story ละกัน เพราะมันก็เป็นเรื่องราวของวังเองจริงๆ คราวนี้เนี่ย หลังจากที่คุณพ่อเสียที่วังบอกว่า เฮ้ย มันก็มีเหตุการณ์ หนึ่ง เรามารู้ความจริงว่า คนที่เป็นแม่เราแท้ๆที่คลอดเราออกมาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย คือนึกภาพเด็กอายุ 11 ในวันนั้นน่ะ ย้อนไปประมาณ 40 ปีได้เนาะ มันเหมือนอกหักอะ คือเราถูกซึมซับแล้วก็เลี้ยงมาด้วยความเข้าใจว่าคุณพ่อคือเนี่ยนี้คุณแม่คือแม่ขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าก่อนที่คุณพ่อจะเสีย แม่แป๋วก็หนีออกไปละ เราก็ไม่รู้หรอกนะ ณ ตอนนั้นว่ามันด้วยเหตุผลอะไร แต่ที่มันแย่กว่านั้นเนี่ยคือวังจะบอกอย่างนี้ว่า ก่อนที่คุณจะฟังเรื่องราวของวังเนี่ยไปจากวันเนี้ยไปจนถึงจนจบ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ตาม ส่วนใหญ่เป็นบุคคลในครอบครัววังทั้งนั้น และทุกๆดราม่าหรืออะไรก็ตามที่วังเจอในวัยเด็กเนี่ย <coughs> วังจะบอกว่า เมื่อคุณฟังแล้วคุณอย่าไปอิน อย่าไปนึกโกรธหรือไม่ชอบบุคคลเหล่านั้น เพราะเขาก็คือคนในครอบครัว เพราะวังจะบอกให้ว่าทุกๆเรื่องราวของความดราม่าเนี่ยจากวัยเด็กเนี่ย มันทำให้หล่อหลอมมาเป็นวังในวันนี้นะ หลายๆเรื่องคุณต้องฟังไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ มาเล่าต่อ พอคุณพ่อเสีย นั่นหมายความว่าวังก็จะเหลือแค่แม่ขาวถูกไหม คราวนี้เราก็อยู่กับแม่ขาวมา คุณพ่อเสียไปได้ประมาณแค่ ไม่ถึงเดือนนะ วังก็อยู่กับแม่ขาว คือ หลายๆอย่างที่ตอนที่คุณพ่อเสียไปแล้วเนี่ย แล้วเราได้เห็น แม่ขาวเป็น อาการหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารับรู้เลยว่าเขาสองคนเขาผูกพันแล้วเขาลำบากมาด้วยกันเยอะเยอะเยอะแน่ๆเลยเขาถึงเป็นขนาดนี้ คุณเชื่อป่ะ ใน7วันแรกที่คุณพ่อเสียเนี่ย โอ้โหผมบอกเลยผมหลอนมากผมเป็นคนกลัวผีนะ ต่อให้เป็นพ่อก็กลัวผมเป็นคนกลัวผีมาตั้งแต่เด็กทั้งที่เราก็ได้ยินได้ฟังเรื่องอะไรแบบนี้จากคุณพ่อบ้างจากลูกศิษย์คุณพ่อบ้าง หรือเวลาเขาไปผจญภัยกันนะคุณพ่อพี่สาวพี่ชายเนี่ย ก็ไอ้พวกเรื่องวิญญาณเลยพวกเนี้ย เราก็ยังกลัวมันคนกลัวผีมากๆนะ ตอนที่เอารูปคุณพ่อเข้ามาไว้ในบ้านเรา เราก็ไว้นอกห้องพระ สิ่งที่วังเห็นแม่ขาวเป็นเลยทุกๆเช้าที่เรา ตื่นมาคืออย่างที่บอกวังโดนเลี้ยงมาเสียนิสัย ตื่นสายขี้เกียจเอาแต่ใจอะไรเงี้ย วังก็จะได้กลิ่นบุหรี่ คือคุณพ่อเป็นคนสูบบุหรี่เนาะ แม่ขาวแกก็จุดบุหรี่ แล้วแกก็เอาบุหรี่อะ ไปจ่อที่รูปคุณพ่อ คือเราลืมตาตื่นขึ้นมาเฮ้ยไม่อยากเชื่อเลยคุณ รู้ป่ะ ไฟของบุหรี่อ่ะคือเวลาถ้าคนสูบบุหรี่เนี่ยไฟมันจะวาบใช่ป่ะ เหมือนแรงสูบอ่ะมันจะวาบแล้วก็หายวาบเงี้ย ไฟบุหรี่คุณพ่อที่แม่เอาไปจ่อไว้ที่ลูกมันเป็นแบบนั้นเลยนะคือมันวูบแล้วก็เป็นควันออกมา แต่สิ่งที่มันสะเทือนใจเราแล้วเรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขาคงรักกันมากจริงคือแม่ขาวจะพูดตลอดว่า คุณ ฉันจุดบุหรี่ให้นะ ฉันคิดถึงคุณนะอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่น่ารีบไปเลยฉันดูแลดีที่สุดแล้วคือด้วยความที่แม่ขาวเป็นพยาบาล แล้วคุณพ่อก็ไม่ยอมไปรักษาโรงพยาบาล ก็หลายๆอย่างด้วยเราไม่มีเงินด้วยอะไรด้วย คุณพ่อก็กลัวการรักษาด้วย แต่ก่อนหน้านั้นน่ะมันก็มีเรื่องราวที่บางทีมันก็ไม่เคยรู้ พอเราเห็นแม่เป็นแบบเนี้ย3 วัน 4 วันติดกัน ร้องไห้กอดรูปคุณพ่ออะไรเงี้ย คือถ้าแบบสมมุติถ้าเกิดอยู่ๆวังแบบมีแซดมีดราม่าคุณไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าวังเรียวมากคือวัง ไม่ตั้งใจจะตัดต่ออะไรเยอะไม่อยาก set up อะไรมากอยากเล่าความเป็นมาจริงๆให้ฟังมันก็ต้องมีบ้างแหละอารมณ์เนาะ วังเลยถามแม่ว่า แม่กับพ่อเจอกันยังไงอะไรเงี้ยเชื่อบอกเป็นเรื่องที่วังไม่เคยถามเลย แม่บอกว่าก็เจอกันที่โรงพยาบาลคุณพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม แล้วไปหาหมอที่ศิริราชแล้วก็เลยเจอกันมันก็จีบ คือคุณแม่วังอ่ะแกก็ไม่ได้รวยหรอกแม่ขาวนะ แต่ว่าแกเป็นลูกผู้ดีอ่ะเป็นลูกเจ้าพระยาเป็นลูกคุณหญิงอะไรเงี้ยมีสกุลลุนชาติอะนะ ส่วนพ่อวังก็พูดง่ายๆอ่ะก็ลูกแจ็คคนนึงคุณย่าเนี่ยเป็นคนชลบุรีเท่าที่วังทราบมา ก็คุณพ่อจนอ่ะพ่อ ก็ดูดวงอ่ะแล้วก็รายได้ก็ไม่แน่นอนแล้วแต่คนทำบุญส่วนใหญ่จะฟรีด้วยซ้ำไป เนาะลูกศิษย์เขาก็จะเอาพวกดอกไม้ธูปเทียนมาเวลามาหาคุณพ่ออะไรเงี้ยตอนที่คุณพ่อยังรับลูกศิษย์อยู่ แม่บอกว่า รู้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยตอนพ่อกับแม่ มาอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็ไม่ได้มีงานแต่งหรอกเพราะว่าครอบครัวทางแม่ขาวไม่มีใครเห็นด้วยที่อยากให้คบกับคุณพ่อ เพราะคุณพ่อจนไม่มีเหมือนคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าหรอกว่างั้นเถอะนะ แล้วก็ แม่ขาวเนี่ย แกเล่นแชร์ แล้วแชร์มันล้ม แล้วแกก็ต้องไปกู้คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมาจ่ายหนี้ แล้วพ่อมันก็ไม่มีเงินอยู่แล้วอ่ะจนอ่ะเนาะแล้วแม่ขาวยังแบบเป็นหนี้โดยไม่ตั้งใจอีกเนี่ย แม่บอกว่าทุกวันเลย เมื่อก่อนนะ ทุกๆตีสามตีสี่ พ่อกับแม่ต้องตื่นแล้วนะ แล้วก็ออกจากบ้าน แล้วก็ไปหาที่อยู่กัน ไปนั่งแถววัดอรุณบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย รอให้มันสายๆก่อน เพราะอะไร หนีเจ้าหนี้ คุณรู้ป่ะ ไอ้เรื่องเนี้ย มันทำให้วังกลายเป็นคนที่กลัวแชร์ กลัวการเล่นแชร์ กลัวอะไรแบบนี้ กลัวไปเลยฝังหัวทุกวันนี้ แต่ก็เคยมีแหละช่วงชีวิตนึง ลองเล่นครั้งนึง ก็เป็นเรื่อง วังก็เสียเงินกับเนี่ยแหละ แชร์ล้มเหมือนกัน แม่บอกว่า ซื้อผัดไทย ซื้อผัดซีอิ๊วห่อนึงอ่ะ 7 บาท ก็ ซื้อแล้วก็หุงข้าวกินกันอย่างเงี้ย 2 คนผัวเมียไปนั่งกินกัน ท่าน้ำวัดบ้างอะไรบ้างเสร็จแล้วก็เข้าบ้าน ไปทำงานก็ไม่ได้ช่วงนั้น คุณแม่ก็เลยต้องย้ายที่ทำงานไปทำงานอยู่ศูนย์อนามัย ก็อยู่กันมาแบบนี้แหละ แต่แม่ไม่เคยพูดเลยนะ ว่าคนในครอบครัวแกไม่ชอบคุณพ่อ ไม่เคยพูดเลย จนมันกระทั่งวันหนึ่งว่างถึงมาได้ยินกับหูได้เห็นกับตาหรอกถึงได้รู้อะ ก็ ผ่านไปได้ประมาณสักอย่างที่ผมบอกว่าคุณพ่อเสียไปยังไม่ถึงเดือน ผ่านไปสักประมาณ2อาทิตย์ วังก็ไม่เคยเป็นคนไม่เคยขึ้นรถเมล์เลยนะ ถ้าไม่ได้ไปกับแม่ขาว แม่ขาวชอบพาขึ้นรถเมล์ เป็นความตื่นเต้นมาก คือบ้านเราไม่ได้รวยเว้ย แต่พ่อวังเลี้ยงลูกแบบว่าเหมือนคุณหนูอะ อย่างที่บอกว่าขับรถไปรับไปส่งทุกวันอะไรเงี้ยเวลาไปโรงเรียน พอมันถึงฟิลต้องนั่งรถเมล์เราไม่ได้รู้สึกว่าลำบากนะ เรารู้สึกว่าวิสนุกเว้ยมันเท่ นั่งรถเมล์ไปเรียน ก็ออกจากบ้านมานั่งรถเมล์สาย58ไปเรียนที่ปรินายก แต่ใน2สัปดาห์นั้นมีอยู่วันหนึ่งตอนเย็นที่วังกลับบ้านมา จากโรงเรียน แล้ววังก็ไม่เจอแม่ขาวอีกเลย เหตุผลเพราะ ป้าพี่สาวเขาอะ มาพาเขาไปอยู่ด้วย โดยที่แบบ ไม่บอกเรา วังก็เคว้ง แล้วอยู่อาซึ่งบ้านก็ใกล้กัน อาก็เดินมาบอกว่า เดี๋ยว มาอยู่กับฉันที่นี่นะ มาอยู่ที่บ้าน วังก็เลย คือนึกออกปะเราเคยอยู่มาแบบโดนเลี้ยงตามใจเนาะ ไม่เคยโดนตีไม่เคยอยู่ในกฎระเบียบอะไรเลยอะ แล้วพอเรารู้ว่าต้องไปอยู่กับอาคือเราเป็นคนกลัวอามากคืออาคนนึงก็เจ้าระเบียบทั้งคู่แหละจริงๆแล้วแต่ว่าคนนึงก็เป็นอาจารย์อยู่จุฬาอะไรเงี้ยแล้วก็เจ้าระเบียบเป็นอาจารย์จุฬาที่นุ่งขาวห่มขาวกินมังสวิรัติมาตั้งแต่อายุ18ก็ต้องไปอยู่ ห้องนอนที่เราอยู่ก็คือ วังก็ต้องนอนห้องเดียวกับคนใช้